เอาละค่ะกลับเข้ามานะคะพูดคุยปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพกันต่อนะคะกับอาจารย์แพทย์หญิงสิริสุชาโสพลคณาภรณ์ค่ะกับอาจารย์นายแพทย์มารุตจันทรานะคะมาติดตามเรื่องราวของน้องคนนี้กันต่อนะคะคุณพ่อของน้องนครินทร์หรือว่าน้องเอ็กซ์นะคะคุณพ่อบอกว่าตอนนี้น้องอายุสิบห้าปีสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบกิโลกรัมสูงทั้งสองอย่างเลยนะคะน้ำหนักก็เยอะนะคะความสูงก็สูงมากเลยตั้งแต่เล็กๆคุณพ่อกับคุณแม่จะหัดให้ดื่มนมทุกชนิดค่ะรสชาติก็ทั้งช็อกโกแลตรสจืดรสหวานดื่มได้หมดเลยปัจจุบันน้องก็ยังดื่มอยู่ทุกวันนะคะวันละหกกล่องกล่องละแบบขนาดประมาณแบบปกติที่เราถือทานกันได้นะคะ คำถามคุณพ่อถามว่าอะไรอะไปฟังกันก่อนค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณหมอ คือผมมีลูกสองคน ผมอยากจะถามลูกเรื่องลูกคนเล็กครับคุณหมอครับ ว่าทุกวันเนี้ย แกอายุประมาณสิบห้าสิบหกปีแกสูงร้อยแปดสิบ น้ำหนักประมาณร้อยสิบ ผมอยากถามคุณหมอว่าผมให้แกทานนมเนี่ยทุกชนิดเลยฮะที่แกชอบเนี่ย เลยไม่ทราบว่าทุกวันนี้ผมให้แกทานเยอะไปไหมฮะ อยากจะถามคุณหมอครับ
เยอะไปไหม
หกกล่องฮะ
หกกล่องหกขวดต่อวัน
ร้อยแปดสิบสูงร้อยแปดสิบต้องถามก่อนว่าเป็นนักกีฬาหรือเปล่า
ใช่ แต่น้ำหนักก็เยอะนะจานร้อยสิบ
อ่าไม่บางทีนักกล้ามเราน้ำหนักเท่านี้ก็ได้แต่ว่าใช่ไหมอ่าใช่
อ๋อนะคะ
คือคือนักกีฬาเนี่ยถ้าไอ้หกกล่องเนี่ยคือนักกีฬาถ้าเป็นนักกีฬาจริงๆมืออาชีพอะไรเงี้ยครับที่เล่นกีฬาจริงจังเนี่ยเราต้องใช้โปรตีนเยอะเพราะฉะนั้นบางทีเขาจะโดบโดบนมพวกโปรตีนนิดนึงแต่ถามถามว่าสำหรับเด็กทั่วๆไปที่
อืม อืม
activity กิจวัตรประจำวันปกติเนี่ยเยอะไปนิดนึง
อืม
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เด็กโตหรือจริงๆเกือบจะเป็นผู้ใหญ่ละของเขาเนี่ยสิบห้าขวบเนี่ยก็นมนี่เราต้องการแค่แคลเซียมเป็นเป็นแหล่งแคลเซียมนะคะแหล่งโปรตีนส่วนใหญ่เราได้จากเนื้อสัตว์เนื้ออะไรอยู่แล้วหรืออาจจะเป็นโปรตีนนิดหน่อยถ้าไม่ใช่นักกีฬาก็ส่วนใหญ่ไม่เกิน
ค่ะ อืม
จริงๆผู้ใหญ่ก็กล่องเดียวหรือแก้วเดียวใช่ไหมครับปกติเราจะบอกนมวันละแก้วหรือว่าถ้าเด็กเด็กสักขวบหนึ่งเราก็จะบอกว่าสักไม่เกิน
อืม
สามถึงสี่ กล่องอันนี้หกกล่องเนี่ยถ้าถามว่าถ้าเป็นเด็กทั่วๆไปกิจกิจวัตรประจำวันปกติเนี่ยเยอะไปนิดนึงนะครับก็ข้อเสียมีอะไรบ้างหนึ่งอ้วน
อืม อ่า
นะฮะถ้าถ้าดูอย่างนี้น้ำหนักร้อยสิบกิโลนี่น่าจะอ้วนถ้าไม่ใช่กล้ามเนื้อ
ค่ะ ค่ะ
อ่าก็น่าน่าจะอ้วนนะครับเพราะฉะนั้นต้องต้องควบคุมอ่าการกินนิดนึงแต่วัยรุ่นในยาก
นี่แค่นมนะจานยังไม่รวมถึงอาหารหลัก
ใช่ยังไม่ได้พูดถึงอาหารอย่างอื่นนะครับก็
อืม
นมอื่นๆจริงๆเราแนะนำนมจืดด้วยซ้ำเพราะอาหารบังเอิญอาหารไทยเนี่ยไขมันเยอะอยู่แล้วเราเราใช้ผัดอาหารไทยมันเป็นผัดเป็นทอดเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารที่โดยเฉพาะอาหารที่โรงเรียนที่โรงอาหารโรงเรียนเนี่ยก็ส่วนใหญ่เราบอกว่าถ้าถ้าอ้วนขนาดนี้นะครับเราให้เป็นนมที่นมจืดที่ไม่มีไขมันเลยก็ได้หรือไขมันต่ำ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็ยังดีนะครับคือเด็กทั่วไปเราแนะนำให้กินนมธรรมดานะครับแต่กรณีที่น้ำหนักเกินแล้วเงี้ยเราก็จะบอกว่าให้ทานนมอย่างน้อยเนี่ย
ค่ะ
ถ้าถ้าขนาดนี้จริงๆสักสักกล่องหนึ่งก็โอเคคือเรายังอยากให้เขากินอยู่แหละเพราะเขาอยากให้เขาได้แคลเซียมนะครับเพียงแต่ว่าอ่าขอให้เป็นนมจืด
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็นมที่ไม่มีไขมันหรือไขมันต่ำ
ค่ะ
นิดนึง
เราควรจะล้างความคิดไหมคะ
ก็ยังดี
มีบางครอบครัวประเภทแบบว่าให้ลูกกินนมเหมือนน้ำอะแล้วซื้อเป็นแกลลอนแช่ตู้เย็นเลยค่ะ กินแทนน้ำเลยลูกจะได้โต
อ๋อ ใช่มันมีสองอย่างคือถ้าลูกกินทั้งนมและข้าวเยอะด้วยเนี่ยอ้วนไปเลย
ๆอืม
แต่บางคนกินแต่นมไม่กินข้าว
อืม
น้ำหนักก็ดูดีแต่ว่าสารอาหารมันไม่ครบถ้วน
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นก็จริงๆมันอยู่ที่สัดส่วนของอาหารด้วยคือคือเด็กเนี่ยให้กินบางคนบอกว่ากินให้กินเยอะนมเยอะมากเลยแต่ไม่อ้วนทำไมเพราะเขาไม่กินข้าวเลย <laughs> กินแต่นมอย่างเดียวเงี้ยครับซึ่งซึ่งก็โอเคน้ำหนักดีแต่ว่าสัดส่วนอาหารไม่เหมาะสม
อืมอืม ค่ะ
เอ่อได้อาหารไม่ครบห้าหมู่เงี้ยครับก็ก็ไม่สมบูรณ์นะครับการทำงานของร่างกายมันก็จะไม่สมบูรณ์ทุกอย่างหรอกเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้เด็กหรือลูกเราเนี่ยเติบเจริญเติบโตได้เต็มที่อย่างมีคุณภาพนะครับน้ำหนักต้องดีส่วนสูงต้องดีและสัดส่วนของอาหารต้องเหมาะสมด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็
ต้องดู
ใช่ครบห้าหมู่ให้ครบห้าหมู่ให้ได้กระจายกระจายไป
อือฮึ อืมนะคะเพราะฉะนั้นคุณพ่อก็ต้องควบคุมตามตามความเหมาะสมทั้งเรื่องของอาหารด้วยเรื่องของปริมาณนมด้วยนะคะ
อืม ใช่
ค่ะ
น้องเริ่มสิบห้าแล้วจริงๆแล้วก็น่าจะลดลงได้แล้ว
ใช่ ค่ะ
ครับ
นะคะ
แล้วก็ต้องบอกแนะนำผู้ปกครองทางบ้านด้วยว่านมปกติทางกุมารแพทย์เนี่ยจะแนะนำให้เป็นนมรสจืดเท่านั้นคือที่คุณพ่อบอกว่าฝึกให้กินนมทุกรส
อือหือ ทุกรสเลย
ไม่ควรเลยเพราะว่านมรสอื่นๆเนี่ยเทียบกับเป็นขนมหวานของเขาเลยเพราะปริมาณแคลเซียมในนมรสช็อกโกแลตรสสตรอเบอรี่เนี่ยก็จะน้อยกว่านมรสจืดชัดเจนนะคะ
อืมอืมนะคะเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยกันละกัน
ค่ะ
ทีนี้คุณพ่อของน้อง X นะคะมีหลานสาวอีกคนหนึ่งหลานคนนี้อายุหกขวบหนักยี่สิบกิโลกรัมนะคะมีพฤติกรรมชอบทานข้าวไข่เจียวมากๆเลยแล้วดื่มน้ำอัดลมหลากหลายชนิดค่ะคุณคุณลุงหรืออะไรนะคุณลุงถามคำถามทิ้งไว้ด้วยว่ายังไงเชิญเลยค่ะ
ครับคุณหมอครับผมมีอีกข้อหนึงครับคุณหมอครับผมอยากทราบว่าหลานผมคนเนี้ยฮะอายุประมาณหกขวบน้ำหนักประมาณยี่สิบกิโลครับเขาสมส่วนไหมครับคุณหมอครับ
อ่าคุณลุงถามว่าน้ำหนักยี่สิบกิโลกรัมของเด็กหกขวบน้อยไปหรือเปล่า
อ่าจริงๆกำลังดีนะครับเมื่อกี้เปิดกราฟดูแล้วนี่จะให้ดูจะมาดูจริงๆแล้ววิธีเช็คน้ำหนักส่วนสูงของคุณพ่อคุณแม่ง่ายๆนะครับก็คือในสมุดวัคซีนของเรานี่แหละคือหลายๆคนไม่ได้สังเกตว่าอ่ะอันนี้เป็นลักษณะของทั่วๆไปของโรงพยาบาลรัฐของประเทศไทยนะครับคือบางโรงพยาบาลจะมีแบบเฉพาะของเขาซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยยังไงก็จะมีกราฟอ่าน้ำหนักส่วนสูง
อือหือ <laughs> ค่ะ อือหือ ค่ะ อ่าแบบนี้เลย
ของเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงแยกให้อยู่แล้วนะครับในนี้อ่ามี
ค่ะ
สองสาม กราฟแล้วแต่แล้วแต่หนังสือแต่ของกระทรวงปกติเราจะมีน้ำหนักเทียบกับส่วนสูงให้ไอ้เทียบกับอายุให้โทษทีครับก็คือน้ำหนักเทียบกับอายุว่าเด็กอายุเท่านี้ควรจะน้ำหนักประมาณเท่าไหร่
อือหือ อ่า
อ่าน้ำหนักเทียบอ่าส่วนสูงเทียบกับอายุว่าส่วนสูงเด็กอายุเท่านี้ควรจะส่วนสูงประมาณเท่าไหร่และที่สำคัญอีกอันก็คือน้ำหนักเทียบกับส่วนสูง
อ่า อืม
อ่าเพราะว่าอย่างลืมว่านี่เป็นกราฟเด็กไทยเด็กบางคนเนี่ยมีลูกครึ่งมั่งพ่อสูงอะไรเงี้ยเด็กเขาก็จะสูงกว่าเด็กไทยนิดนึงแต่ว่าน้ำหนักก็จะเยอะตามขึ้นไปด้วยถูกไหมครับแต่ว่าเขาสมส่วนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราไม่ได้ดูแค่กราฟใดกราฟหนึ่งกราฟเดียวแต่เราดูหลายๆหลายๆปัจจัยร่วมๆกันนะครับทั้งสามกราฟร่วมกับประวัติอื่นๆการตรวจร่างกายอื่นๆเวลาคุณหมอเขาเช็ควัคซีน
ค่ะ อืม อือหือ อือหื
อ่าตรวจร่างกายสุขภาพอะไรให้เนี่ยเขาก็จะดูให้
ค่ะ
ว่าน้ำหนักเราเป็นยังไงส่วนสูงเราเป็นยังไงเมื่อกี้นี้ถ้าเทียบกับกราฟเมื่อกี้หกขวบยี่สิบโลเนี่ยกำลังดี
ยี่สิบโลอืม
นะครับ
แต่กลัวว่าคุณลุงเนี่ยจะคิดว่า อุ๊ย น้ำหนักโอเคหรือเปล่ากินน้ำอัดลมจะอ้วนๆไม่ได้นะ
เออ ใช่
เห็นบอกว่าทานน้ำอัดลมแบบแทบทุกชนิดเลยอะ
ใช่เอออันนี้อันนี้เหมือนที่บอกเมื่อกี้ว่าเหมือนกับปริมาณพลังงานที่ได้ทั้งวันเนี่ยพอดียังไม่อ้วนแต่ว่าสัดส่วนไม่เหมาะสมมันไปเป็นน้ำอัดลมซะเยอะเป็นขนมซะเยอะอันนี้ก็ต้องปรับนะ
ค่ะ อื มค่ะ
ค่ะ
ครับคือน้ำอัดลมเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าข้อเสียสารพัดแล้วก็มีแต่น้ำตาล
ไม่มีประโยชน์ ใช่
ค่ะ
ก็อ้วนอย่างเดียวคือถ้าเปลี่ยนไปกินนมได้ก็ยังดีสักกว่า
อืม <chuckles>
เมื่อกี้นี้นะครับก็ก็คงต้องหัดนะครับคือเด็กวัยนี้เรายังเรายังบังคับเขาได้เนาะเรายังคุยกับเขาได้ก็จริงๆคนจัดอาหารมันก็เป็นเรานั่นแหละคนที่หาอาหารหาน้ำอัดลมให้เขาจริงๆเราก็ต้องดูต้องโทษเราด้วยแหละก็ต้องโทษเราด้วยที่เราเลี้ยงเขามาอย่างนั้นแล้วให้เขากินเยอะอย่างนั้นอนุญาตให้เขากินเยอะขนาดนั้นก็
ค่ะ อือฮึ ต้อง ต้องห้ามบ้างนะ อืม อืม
พ่อแม่ต้องใจแข็งครับอันนี้ต้องต้องถ้าอยากจะปรับนะครับก็ต้องคุยกับเขานิดนึงคือเด็กโตแล้วคุยรู้เรื่องแล้วก็อธิบายเหตุผลกันนิดนึงอาจจะมีรางวัลนิดหน่อยมีแรงจูงใจนิดนึงแล้วก็อธิบายให้เขาฟังว่ามีความสำคัญยังไงอะไรดีกว่าแล้วก็งดไม่กินที่สำคัญก็คือเราต้องเป็นตัวอย่างด้วย
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อืม อืม อืม
ไม่มีทางเลยที่พ่อแม่กินน้ำอัดลมทุกวันแล้วลูกจะไม่กิน
ใช่
ใช่
นะฮะ
อ่า นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณลุงขาพักก่อน เรื่องน้ำอัดลมนะคะ พอก่อน พักสักแป๊บหนึ่งทีนี้คำถามสุดท้ายนะคะ มีเสียงของน้องมาด้วยนะคะ ว่าอย่างที่บอกไปน้องชอบทานข้าวไข่เจียว ชอบทานน้ำ เอ่อ น้ำส้มอะไรต่างๆนานานะคะ อ่ะ ไปฟังคำถามสุดท้ายจากครอบครัวนี้กันค่ะ
หนูชอบทานข้าวไข่เจียวมากเลยค่ะ แล้วก็ชอบทานน้ำส้มและน้ำอัดลมค่ะ
เออ
จริงๆแล้วควรจะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างคะ เรื่องอาหารการกินของน้องคนนี้นะคะ
เออจริงๆเราก็ชอบเหมือนกัน <laughs> อะไรเงี้ย
ข้าวไข่เจียวนี่แบบ อ่ะคิดอะไรไม่ออกก็ข้าวไข่เจียว
ยาก อ่า ความโชคดีของเด็กวัยนี้อย่างหนึ่งคือเขายังต้องการไขมันอยู่ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆข้าวไข่เจียวสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยไม่ดีเพราะว่าไขมันเยอะมากนึกถึงเวลาเราทอดไข่เจียวเป็นไขน้ำมันเยอะมากนะครับเด็กวัยนี้เนี่ยคือ
ค่ะ น้ำมันเยอะ อืม
activity เขาเยอะยังวิ่งเล่นยังได้ออกกำลังเยอะก็ไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่แต่ว่าถ้ากินอย่างเดียวทุกวันแล้วแล้วยังอาหารอย่างอื่นก็ไขมันเยอะด้วยเนี่ยก็ต้องปรับคือเราอาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นที่น้ำมันน้อยลงนะครับไข่ต้ม
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อ่า
บ้างไข่ดาวนี่ก็ยังเยอะ
เพิ่มผักมั่ง
อืม ใช่ผักผลไม้
อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนบ้าง คือคนจัดอาหารก็เป็นเราอะเนาะคือเด็กมันคงไม่ได้สั่งข้าวไข่เจียว
<laughs> ค่ะ ดูท่าทางคุณพ่อคุณแม่บ้านนี้ต้องเข้มงวดเรื่องอาหารของน้องอีกนิดนึง
เรา อ่า นิดนึง
ใช่ค่ะ
ครับเออ
อืม
ค่ะเพราะน้ำส้มเราก็จะไม่ค่อยแนะนำให้เด็กกินน้ำผลไม้เอ่อถ้าจะกินผลไม้คือกินผลไม้เป็นลูก
เรื่อง เป็นลูกเลย
เพราะว่าพวกน้ำน้ำกล่องน้ำผลไม้พวกเนี้ยจะมีแต่น้ำตาล
ใช่
สูง
เยอะ
ไม่
อืม
มากครับ
แนะนำค่ะ
อ่านะคะ ถ้าจะทานน้ำส้มทานเป็นลูกนะคะอาหารไข่เจียวทานได้
ใช่ค่ะ
ถ้าน้องมีกิจกรรมใช้พลังงาน แต่เพิ่มผักไปบ้างก็ดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เนื้อสัตว์อย่างอื่นอ่า
แล้วก็พวกเกี่ยวกับวิตามินเนื้อสัตว์อะไรต่างๆนานา น้ำอัดลมหยุดไปก่อน
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ห้ามได้
ค่ะ
นานๆทีก็ได้
คืออย่างน้อยก็มีกฎระเบียบ
นะครับ
ให้เขานิดนึง
อืม
อืม
นะคะไม่ใช่ว่าโอ้อยากทานเมื่อไหร่หยิบทานได้เลย
ค่ะ
อันนี้สำคัญกับเรื่องของสุขภาพด้วย
ค่ะ
เคยเห็นนะคะ ที่ประเภทแบบว่าเอาน้ำอัดลมไปเทใส่ ชักโครกแล้วโหมันกัดแบบ
เออน่ากลัวมาก
ล้างสะอาดยิ่งกว่าน้ำยาล้างห้องน้ำอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันตรายมากๆเลย
มันเป็นกรด ครับ
อันนี้คือคำถามทั้งหมดนะคะของวันนี้นะคะ ก็ได้ประโยชน์มากๆเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกครอบครัวด้วยนะคะที่ส่ง วี ที อาร์ นะคะ ฝากคำถามเอาไว้กับรายการของเราด้วยวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ อาจารย์แพทย์หญิงศิริสุชาโสพลคณาภรณ์ค่ะ อาจารย์นายแพทย์มารุจันทราจากภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับ
ติดตามกันใหม่นะคะกับ Rama Kid D Live ค่ะบ่ายโมงจนถึงบ่ายสองโมงนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เลย ใครมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ฝากกับทีมงานไม่ทันเข้าไปในแฟนเพจได้ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช RAMA Channel นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ